Hi everyone, welcome back to Royal Thai Army. วันนี้เราจะพาไปพบกับเรื่องราวสุดพิเศษที่กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างกว้างขวาง รถถังต้นแบบรุ่นใหม่ที่มีชื่อเรียกว่า T-999 ปี 2026 ซึ่งถูกยกให้เป็นสัญลักษณ์แห่งพลังใหม่ของกองทัพไทย หลายคนคงสงสัยว่าทำไมเจ้ารถถังคันนี้ถึงได้รับการจับตามองมากขนาดนี้ คำตอบอยู่ที่การผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีล้ำสมัยกับสมรรถนะการรบที่ก้าวข้ามขีดจำกัดของรถถังรุ่นก่อนหน้ารถถัง T-999 ถูกออกแบบมาเพื่อให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศในศตวรรษที่ 21 ไม่ใช่เพียงแค่เครื่องจักรกลขนาดใหญ่ แต่คือแพลตฟอร์มรบอัจฉริยะที่สามารถตอบสนองต่อสภาพสนามรบสมัยใหม่ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ จุดเด่นอย่างแรกคือระบบเกราะป้องกันหลายชั้นที่ได้รับการพัฒนาใหม่ ทำให้สามารถต้านทานการโจมตีจากกระสุนเจาะเกราะสมัยใหม่ รวมไปถึงการป้องกันจากอาวุธปล่อยนำวิถีต่อต้านรถถังที่มีความแม่นยำสูง ด้านอำนาจการยิง T-999 มาพร้อมปืนใหญ่ลำกล้องเรียบขนาด 130 มิลลิเมตร ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในอาวุธที่ทรงพลังที่สุดของรถถังยุคปัจจุบัน สามารถยิงกระสุนพลังเจาะเกราะความเร็วสูงที่สามารถทำลายเป้าหมายได้อย่างแม่นยำแม้ในระยะหลายกิโลเมตร นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมการยิงอัจฉริยะที่ทำงานร่วมกับกล้องตรวจการกลางวันและกลางคืน รวมถึงระบบอินฟราเรดและเรดาร์ขนาดเล็กทำให้พลประจำรถสามารถตรวจจับเป้าหมายได้แม้ในสภาพที่มีหมอกควันหรือมืดสนิท อีกหนึ่งความภาคภูมิใจคือระบบขับเคลื่อน T-999 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบรุ่นใหม่ที่ให้กำลังมากกว่า 1,500 แรงม้าผสานกับระบบเกียร์ไฟฟ้าทำให้รถถังคันนี้เคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วและคล่องตัว แม้จะมีน้ำหนักมากกว่า 60 ตันแต่ก็สามารถทำความเร็วบนถนนได้ถึง 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และยังวิ่งลุยในพื้นที่ขรุขระได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งถือว่าตอบโจทย์การรบในภูมิประเทศที่ซับซ้อนของประเทศไทยได้เป็นอย่างดี สิ่งที่ทำให้ T-999 ก้าวล้ำกว่ารถถังหลายรุ่นในโลก คือระบบอิเล็กทรอนิกส์และ AI ที่ถูกติดตั้งเข้ามารถถังสามารถประเมินสถานการณ์สนามรบแบบเรียลไทม์ วิเคราะห์เส้นทางการเคลื่อนที่ที่ปลอดภัย และยังสามารถเชื่อมโยงข้อมูลกับหน่วยรบอื่นๆ ผ่านระบบเครือข่ายดิจิทัลทำให้กองทัพสามารถใช้แนวคิดการรบแบบเครือข่ายศูนย์กลาง ซึ่งช่วยเพิ่มทั้งความแม่นยำและความรวดเร็วในการตัดสินใจ นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันเชิงรุก ที่สามารถตรวจจับและสกัดกั้นขีปนาวุธต่อต้านรถถังที่ยิงเข้ามาได้แบบอัตโนมัติ คล้ายกับการมีโล่พลังงานคอยคุ้มกันรอบตัวทำให้เพิ่มโอกาสรอดชีวิตของพลประจำรถได้อย่างมหาศาล อีกทั้งยังมีระบบโดรนลาดตระเวนขนาดเล็กที่สามารถปล่อยออกไปสำรวจพื้นที่ล่วงหน้า และส่งข้อมูลกลับมาที่ตัวรถแบบทันทีทันใด สำหรับบทบาทของ T-999 ต่อกองทัพไทยไม่ใช่แค่การเสริมกำลังรบภาคพื้นดิน แต่ยังเป็นการยกระดับภาพลักษณ์กองทัพให้ทันสมัยทัดเทียมกับนานาประเทศ รถถังรุ่นนี้ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งการพัฒนาเทคโนโลยีทางทหาร ที่สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของไทยในการปกป้องอธิปไตยและสร้างความมั่นใจให้กับประชาชน ท้ายที่สุดรถถัง T-999 ปี 2026 ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องจักรสงคราม แต่คือการผสมผสานระหว่างนวัตกรรม ความแข็งแกร่งและวิสัยทัศน์ในการปกป้องประเทศชาติ มันคือก้าวใหม่ของกองทัพไทยที่พร้อมเผชิญกับความท้าทายในอนาคตอย่างมั่นใจ และนี่ก็คือทั้งหมดที่เรานำมาฝากในวันนี้ ขอบคุณที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า